กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพีมหาชัย วันนี้จะมาทัศนะศึกมวยไทยพลังใหม่จัดที่เวทีมวยราชดำเนินประจำวันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้มวยรักมวยชอบผมผมจะให้ สาม ตัวเน้นๆเลยนะ เป็นช่วงแรกของรายการเช่นเคย คู่ สอง คู่ สาม แล้วก็คู่ สี่ อ่ะก่อนที่จะไปรับชมทัศนะ ผมมีกิจกรรมดีมาฝากแฟนมวยนะครับแจกเสื้อมวยไทยพิงเชือกใครที่อยากทราบว่ากติกาทำไง เพียงท่านกดไปลิงก์ด้านล่างหรือว่า แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยเป็นคู่ที่สองของรายการเป็นการพบกันระหว่างศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์เจอกับทางด้านสิบแสนโรงเรียนกีฬานครสวรรค์คู่นี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ก็ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้อ่ะพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนนะสำหรับคู่นี้นี่น้ำหนักปล่อยๆทางด้านมุมแดงเนี่ยจะ หกสิบสามกับหกสิบสี่ กิโลกรัมส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆจะดีกว่านะอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัมแต่ว่าคู่เนี้ยเป็นน้ำหนักปล่อยๆด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่าผมมองในมุมมองผมนะ ผมมองว่าทางด้านมุมแดงเนี่ยช่วงต้นๆจะดีกว่าเพราะว่าได้รูปร่างสรีระราศีในช่วงต้นๆเนี่ยมีนับมีน็อกแน่นอนแต่ถ้าช่วงปลายๆถ้ามองในรูปเกมที่แบบว่าระยะยาวครบยกนะครับผมมองไปทางด้านมุมน้ำเงินผมมองว่ากระดูกมวยแล้วก็ประสบการณ์เรื่องแรงปะทะเนี่ยน่าจะดีกว่าเรื่องมุมที่น่าจะชนะเลยครับผมมองทางด้านสิบแสนวันนี้ผมลุ้นครบยกนะมาดูตัวที่สองนะครับเป็นคู่รองของรายการเป็นการพบกันระหว่างสองคมสอสมัยเจอกับทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบคู่นี้เจอในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์น่าจะยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนมาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยเข่านะครับวงในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ช่วงปลายๆเนี่ยมีแผ่วส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นมวยเข่าเช่นเดียวกันก่อนรัดฟัดตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงก็ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยเห็นหน้านะก็น่าจะไปขยับร่างกายตามภูทรนะสำหรับมุมน้ำเงินรูปเกมในวันนี้นะครับต้นๆผมมองไปทางด้านปานเพชรนะผมมองว่าสภาพร่างกายเนี่ยช่วงต้นๆจะดีกว่าแต่ถ้าบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือเนี่ยอยู่ทางด้านสองคมแน่นอนครับช่วงกลางๆยกถ้ายังคู่ขี้สูสีแล้วก็ดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านปานเพชรนี่ยังโอเคอยู่นะผมมองว่ายกสามให้เข้าทางด้านปานเพชรไปเลยผมแนะนำขึ้นมาเป็นรองแน่นอนช่วงสองยกแรกแต่ว่าถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะนะครับวันนี้ผมก็ยังเลือกทางด้านปานเพชรอยู่ผมมองว่าร่างกายน่าจะดีกว่ามาดูตัวที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการเลยเป็นตัวสุดท้ายของผมแล้วนะเป็นการพบกันระหว่างบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับเจอกับทางด้านโมฮองบางกะปิคู่นี้เจอในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ก็ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนทางด้านมุมแดงที่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยเข่านะครับเดินติดเดินชนมีศอกมีหมัดนะครับนำมาตลอดเลยแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงทางด้านมุมแดงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติอเมริกาที่พูดไทยชัดมากรูปเกมในวันนี้นะครับต้นๆนี่ผมชอบไปทางด้านมุมแดงนะผมมองว่าจังหวะฝีมือแล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยทางด้านบัวเขียวนี่จะดูดีกว่าเยอะเลยแต่ว่าถ้าบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือนะครับอยู่ทางด้านโมฮอคแน่นอนราคารอทางด้านโมฮอคแน่นอนครับแต่ว่าผมแนะนำนะคู่นี้ใครเป็นรองให้เข้าไปก่อนแต่ว่ายกสามถ้ายังดูบัวเขียวสภาพร่างกายดีๆนะครับแต่ว่าโมฮอคยังเดินทำอยู่นะผมแนะนำให้เข้าทางด้านโมฮอคเลยครับผมมองว่า ช่วงยกสามยกสี่เนี่ยถ้าเป็นมวยเดินและเดินทำได้นะครับ ผมมองว่าน่าผ่าน แต่ถ้าเรื่องมุมที่น่าจะชนะนะ ผมยังชอบทางด้านบัวเขียวอยู่ ผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าแน่นอนครับสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ จะพยายามปรับปรุงแก้ไขและแฟนมวยท่านใดนะครับที่ยังไม่มีที่จิ้มสามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลย ทั้งนี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีกิจกรรมแจกเสื้อมวยไทยพิงเชือกใครที่อยากทราบว่ากติกาทำยังไง เพียงท่านกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้แฟนหมัดแฟนมวยจำคำผมให้ขึ้นใจเลย มวยนำอย่าลืมบอกตัวสภาพมวยสำคัญที่สุดสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ